สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาในเสาร์นี้ผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยเนาะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะคะสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาออกเอาไว้ลุ้นกัน อย่าลืมห้ามพลาดเนาะในคลิปนี้ก็จะมีเด่นเก้าเซียนอ่ะสรุปเด่นเก้าเซียนแล้วก็สรุปเด่นเจ็ดเซียน แล้วก็สรุปรวมเซียน แล้วก็มีแนวทางของหกเซียนเนาะก็สิมีของ แล้วก็มีของน้องไม้เนาะค่ะมื้อนี้จะเอาของน้องไม้มาเปิดตัวพร้อมสำหรับครั้งแรก เป็นของน้องอ่าของอันแต้วน้อยเนาะก็จะมีแต้วน้อย เปิดตัวใหม่ครั้งแรกเนาะคะกับแนวทางที่ให้มาวางทางช่อง แล้วก็มีของชอเชษชัยเลขมิถิมามาดามคำนวณซองสุวรรณรับนางฟ้าแล้วก็เซียนหนุ่มนะคะในคลิปนี้แบบยาวๆเนาะลาวพัฒนาค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่สนับสนุนโดยการดูคลิป ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แล้วกันเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปนะคะกราบขอบพระคุณในไลน์บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ที่รอคอยตัวเลขแนวทางแล้วก็ยังเอ็นดูทางช่องของล็อกกิกเหมือนเดิมเนาะอ่าเรามาเบิ่งแนวทางของเด่น เด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะคะเด่นเก้าเซียนวันที่สิบหกที่ผ่านมาวันพุธเนาะคืนวันพุธเอาตัวรองเนาะค่ะสำหรับเด่นเก้าเซียนเข้าตัวรองจับคู่ส้น จับคู่ส้นบอเข่าเนาะค่ะสำหรับแนวทาง เข้าแต่เลขรองเบิ้ลสิบเอ็ดออกหนึ่งศูนย์เนาะไปต่อไปไหมเนาะค่ะกับดินเก้าเซียนกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับเด่นเก้าเซียนอ่าสรุปเด่นเก้าเซียน เลขเด่นเด่นที่สามค่ะ เด่นที่สามรองสองเนาะค่ะงวดนี้จับคู่ชนมีสามเก้าสามอ่าสามเก้าเก้าศูนย์สามสามสองสองแล้วก็สองห้าเนาะค่ะสำหรับเลขจับคู่ชนกันหลายที่สุดเนาะเลขที่จับคู่ชนรวมเซียนของเด่นเก้าเซียนเนาะค่ะเด่นที่สามรองที่สองจับคู่ชนมีสามเก้าเก้าศูนย์สามสามสองสองแล้วก็สองห้าค่ะหน้าจอค่ะ มาต่อที่เด่นเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนบ่เข้าเนาะหลุดไป เด่นที่สองรองที่สี่กับแปดไม่ผ่านเนาะค่ะไม่มา จับคู่ชนให้ที่สองเจ็ดหลายที่สุดเนาะ แต่ว่าออกสามออกสามเจ็ดนะเสียดายสำหรับเด่นเจ็ดเซียน ไปต่องวดค่ะ สรุป สรุปเด่นเจ็ดเซียนนะคะ เลขเด่นของเจ็ดเซียนก็มีเด่นที่เก้าค่ะ งวดนี้เด่นเก้า เด่นเก้าตัวเดียว จับคู่ชนมีเก้าสองเก้าหนึ่งและก็เบิ้ลเก้าเก้าเนาะ เลขคู่ชนกันกับบ่หลายเนาะค่ะบ่หลายหาง มีแค่เก้าสองแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะที่มันชนกันหลายที่สุดนะตามตัวเลขเลขเบิ้ล กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเด่นเจ็ดเซียนเนาะ เด่นเจ็ดเซียน ไปต่อนะคะมาสรุป สรุปรวมเซียนเลขเด่นเดินดีเนาะ สรุปให้เหลือน้อยลง เจาะตรงอกตรงใจ ตรงแนวทางกับตัวเลขของ เอฟ ซี บ่เนาะ ของ อ่ารวมเซียนนะคะสรุปเด่นรวมเซียนเด่นเดินดี ทั้งหมดเนาะเด่นที่สองกับสี่ งวดที่แล้ว วันพุธเนาะ วันพุธไม่ผ่าน บ่เข้ามาเด่นสองมาเด่นสี่เนาะ ตาต่องวดค่ะ อันนี้ก็รวมเซียนทั้งหมดเนาะ สรุปเลขเด่นเดินดีของรวมเซียน ยังเด่นที่สองค่ะเด่นที่สองกับเก้าค่ะงวดนี้ เด่นที่หลายที่สุดของรวมเซียน เด่นสอง กับเก้า เด่นที่สองกับเก้านะลาวพัฒนา นี่ก็จะเป็นเด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนแล้วก็ชุดรวมเซียน อันนี้เด่นเก้าเซียนแล้วก็ชุดรวมเซียนเนาะ มาต่อที่เลข เลขมีที่มา ของเลขมีที่มานะคะงวด งวดที่ผ่านมาข่าวแต่ตัวเด่นนะคะเด่นที่สามสองตัวมาตัวเลขจับคู่ไปบ่ฮอดบ่ถึงเนาะให้สามเก้าออกสามเจ็ด ไปบ่ถึงแต่ถ้าสายวิ่งสายรูดเนาะตัวเด่นมา ถือว่าผ่านเนาะค่ะ ไปต่องวดเนาะค่ะของเลขมีที่มา วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ สามรองที่หนึ่งค่ะ ต่องวดเนาะค่ะ เด่นที่สามรองหนึ่ง สองตัวมีเจ็ดอ่ามีหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งเก้า สามเก้า เน้นที่สามเจ็ดกับสามเก้าค่ะสำหรับแนวทางของเลขมีที่มาอ่ามาย้อนหลังเนาะมาสามเจ็ดย้อนหลัง เบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวมีหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า หนึ่งหนึ่งสาม เน้นที่หนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งสามเก้าค่ะ ของเลขมีที่มา เด่นที่สาม สองตัวเน้นที่สามเจ็ดกับสามเก้าค่ะ สามตัวเน้นที่หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า ไปต่อเนาะค่ะ ใครชอบก็จัดผู้ใด มักเดียวใจเดียว แคปหน้าจอไว้จ้ามือนี้รุ่นกันสองทุ่มครึ่งเนาะ มาต่อที่ของแต้วน้อยเนาะ แต้วน้อยครั้งแรก กับแนวทางลาวพัฒนา เอา เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามสำหรับแนวทางใหม่ ลองดูเนาะค่ะ ถ้าบ่ขาวบ่ปัง แอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ของแต้วน้อยพร้อมนะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนใหม่ นะคะ แต้วน้อยลาวพัฒนานะคะ ครั้งแรก วิ่งบนล่างเด่นที่แปดค่ะ วันนี้เด่นที่แปดรองสาม สองตัวมีแปดสาม แปดศูนย์ แปดสี่ สามศูนย์ สามสี่ แล้วก็แปดแปดค่ะ สองตัวเน้นที่แปดสาม แปดสี่ค่ะ สามตัวมีแปดสามศูนย์ แปดสามสี่ เลขถูกเพิ่นจะเป็นแปดสามศูนย์เนาะ อันนี้แต้วน้อย แต้วน้อยมากับเลขทูปนะคะ เน้นทั้งสองตัวเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัว แปดสามศูนย์ แปดสามสี่ ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางกับตัวเลือกทางใหม่เนาะ ลอง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งคืนนี้สองทุ่มครึ่งว่าสิมานสิเฮงบ่กับงวดแรก ฝากน้องใหม่ไว้ด้วยนะคะ แต้วน้อยนะคะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่แปด สองตัวเน้นที่แปดสาม แปดสี่ค่ะ สามตัวเน้นที่แปดสามศูนย์ แปดสามสี่ หน้าจอจ้า มาต่อที่ของมาดามค่ะ มาดามเข้าแต่ตัวเด่นนะคะ มาดามเข้าตัวเด่น ไปต่อนะคะ ไปใหม่เก้าไปใหม่มาเนาะ เด่นเข้าแต่ตัวเด่นสายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัว ลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นบนล่าง เด่นที่สามรองที่สองค่ะ สองตัวมีเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม เน้นที่เจ็ดสามกับศูนย์สามค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับสามสาม สามตัวมีเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม สองสองสาม เน้นที่เจ็ดศูนย์สามค่ะ ของมาดามคำนวณกับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวนะคะ ตัวเน้น เลขเด่นเด่นที่สามค่ะ สองตัวเน้นที่เจ็ดสามกับศูนย์สาม สามตัวเน้นที่เจ็ดศูนย์สาม ของมาดามคำนวณ มาต่อที่ของ ซอเชษชัยเนาะ ซอเชษชัยเข้าที่ตัวเด่นเหมือนกันค่ะ เข้าที่ตัวเด่นตัว อ่า สองตัวมาตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่ชนไปบ่ฮอดมาบ่ถึงเนาะ เลขสองตัวและสามตัว บ่เข้าเนาะค่ะ มาต่อค่ะ ต่อกับลาวพัฒนาของชอเชชันนะคะ วิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่ห้ารองที่สามค่ะ สา สองตัวมีหกสาม มีสามหกค่ะ ขออภัยหลายๆ มีสามหก ห้าหก สามแปด ห้าแปด เน้นที่ห้าหกกับห้าแปดค่ะ เบิ้ลสามสามกับห้าห้า สามตัวมีสามห้าหก สามห้าแปด สามสามห้า เน้นที่สามห้าหกกับสามห้าแปดค่ะ ของชอเชชัยกับเลขสามตัวเพิ่นเนาะ เด่นที่ห้า สองตัวเน้นที่ห้าหกกับห้าแปด สามตัวเน้นที่สามห้าหก สามห้าแปดค่ะ ไปต่อค่ะ มาต่อของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มก็หลุดไปเนาะ กับตัวเลขแนวทาง เป็นเน้นที่เด่นที่ห้ากับหกเนาะ ไม่มาไม่เข้า หลุดไป เอามาเบิ่งต่องวด ของเซียนหนุ่ม ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนหนุ่มนะคะ เด่นที่สองรองที่สี่ สองตัวมีสองห้า สองหก สี่ห้า สี่หก เน้นที่สองห้ากับสี่ห้าค่ะ เบิ้ลสองสองกับสี่สี่ สามตัวมีสองสี่ห้าค่ะ ให้มาหางเดียวเนาะ เลขสามตัวตัวเน้นพร้อม เด่นที่สอง สองตัวเน้นที่สองห้ากับสี่ห้าค่ะ ของเซียนหนุ่ม มาต่อที่ของซองสุวรรณ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณกรุดเนาะให้สองศูนย์ออกหนึ่งศูนย์น่าเสียดายสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณที่ให้มา งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าที่ตัว เด่นนะคะ เด่นทั้งสอง แล้วก็จับคู่ เข้าที่หนึ่งเก้า งวดที่แล้วเนาะงวดนี้หลุด ต่องวดของซองสุวรรณค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่ศูนย์กับสองค่ะ วันนี้เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะสองตัวมีศูนย์หก สองหก ศูนย์แปด สองแปดเน้นที่ศูนย์แปดกับสองหกค่ะ เบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์กับสองสองสามตัวมีศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สองเน้นที่ศูนย์สองหกค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวของ อ่าซองสุวรรณเนาะ เด่นที่ศูนย์กับสอง สองตัวเน้นที่สองหกกับศูนย์แปดค่ะสามตัวเน้นที่ศูนย์สองหก แคปหน้าจอไปมักไปชอบ ซองสุวรรณตามต่อไปไหมนะ มาต่อที่เลขลับนางฟ้าค่ะ อันเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้ากับรุดเนาะค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี คือกัน แนวทางไม่ผ่านเนาะ ไม่ผ่านไม่เข้า ไปต่อบรอซาค่ะเก้าไปไม่มา อ่าลัดอ่าลัดประสันลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาของเลขลับนางฟ้าวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่สามกับหกค่ะเด่นทั้งสองเนาะเด่นที่สามกับหกสองตัวมีสามศูนย์ หกศูนย์สามเก้าหกเก้า เน้นที่สามเก้ากับหกเก้าค่ะ เบิ้ลสามสามกับหกหก สามตัวมีสามหกศูนย์สามหกเก้าสามสามหก เน้นที่สามหกเก้าค่ะเลขสามตัวของเลขลับนางฟ้า เด่นที่สามกับหก เด่นที่สามกับหกสองตัวเน้นที่สามเก้ากับหกเก้า สองตัวเน้นที่สามเก้ากับหกเก้าสามตัวเน้นที่สามหกเก้าค่ะ ใครจะไปต่อกับรับนางฟ้า เก็บไปพิจารณากันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะที่ยังรอคอยตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณหลายๆ ขอให้ เฮงปังนะคะคืนนี้ ลาว เฮงๆยกช่องไปนำกันกับที่ เอฟ ซี ได้ อวยพรให้เนาะรวยๆยกช่องขอให้ เอฟ ซี ของล็อกกิ๊กโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ